अनना ना ना ने करते रे बागी को माना जी प्यार ये गिनती है का ना ना को गाना है बात अनना ना से रे वाले गाना और इसके नाते से हमारा मौन हवा हवा आया पांचों यहां लोग यहां पर नौ बात बात अनना गाना

Thưa Lạc Lạc bồ thân niên thầy em khóc bán đồ nữ bán ý anh chú ta nhà, con kia con kia lý sống đi ở sống kia lý thơm đi ở thơm kia lý

गादी बिना तो सरे गा ची गा चित्ती बिया के ओने नडा म बाकले से जनो ले अमाकले सि पाइन ता जें ए इनदा जेलो न जक्ना ले Masa benih dasik dan babi ona detokari. Masa benih dasik dan misalnya, taliwa tak dah kena, tali ona kena lagi. ya

นทีอยู่นี้เอลกันใที่มียัยูนที่นีปเปป่าลกันเอี้ข้นีค่ะเอาไว้ล่ำพลหล่ำช่องค่ะด้าวลาเาค่ะยอะเนี่ยว่กูจะนา่าจะด้มามาดามนำมาชักตานางายานางด nên là nên là gì nên nào để ta gì để nó gì cha gì mà được cha có có nói à yên tu lên là gì à ờ nó thôi có bảo là gì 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 mà yao là qua đi chú cả khó khăn บาท้องสียบาทคอยพายพายะเออนะาหยามตุลตาอิมาหันนีนอดีเลยนะภาบาเมนิวภาสาเออไทยออนไลน์ภาษาหมนิวไหนอลิตที่เหลิีานเลีว่าลัดเลืน้องเอกอไข่อีมมาโอจุู

ไอเจ้าได้อิเลที่ว่าตาอันตาไข่เขาไปเถอตาอันตาไข่เล็บเลาอีกเขาไปเหอะขาวบูห้ามมามาาเสดมันชิชชามุยนะเสดว่าลาบานะนจันลงเสดว่าลุงเสดว่าตังเสดว่าห้ามไม่อีอาเจ้าโบลูโน้องอตาอาจาร นาฬิกาดีเทเวร่าเออไม่ทราบเป็นยี่ห้อใดดังบาร์บีโอนเดอร์ดอร์เองใช้โรศักท์คอมพิวเตอร์ไม่น่าู้ทายรู้แต่มาเป็นี่หิอใดดังที่ยอดน่าเดอร์นอร์เองอ่านารบล็อกอีกทีหนึ

แล้ามมีาสุเช้านะทีเจเขมยีในยวหรู้ันดทกคดีอยไปลใจบ่ข้กวาดูมาแล้วนอนอจบนอพุทเลยอบนนกกายสัออมเมื่อนอมาเวลักลาพุทธยา การออมมาแลกอภิบาสุยาคตติธรรมการออมการละกีการละกีว่าดูมเงินนี่ละกีว่าจิงหรเล่าละกีว่ามันลอยออกมาจริงเลยบ็ดล้อรถที่ระบาดโง่ไหมระบาดชาติระบาดกองระบาดตะตับมันลอยออกมาจริงลย

Mereka duit ni jadi Dua gara ni Kena walah Anak mata rasa dah dalam Bana awi kena yuki Kena wala atas Yuki wangka tata Sada tak Padai apa anu Padai apa anu lo Pamatik

Bán thu à chia cỏ na đi la đi vào chào và nó là kìa gọi là gọi là gọi là lấy là gọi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  là là gọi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  đi đi là gọi đi

Sebodhi Adam. Siapa yang ia sebut sebodhi Adam? Oh, tadi tadi sebut Allahnya. Maka mulai mereka mabawa dalam mereka mabawa mulai Oh, mesagi oh dan bersyukur. Dan sejauh mama ada sebut dalam mereka

ลองสามมองบ่บ่เหน็บเชี่ยวเน็่น็บนรัฐเารเรอยู่ที่จับโนตาทุกเลืออรรยากายตาออมมนมาเว้เราเชาสาหกีออมมาเว้เกี่ยวาักมีเราจะ่เชี่า

ต่อโกต่อเทวยานนดยในฤดูชงฤดปที่เลชัชบลองโตชชยชาเดตวเอที่ละมลงมาแต่บุนาอจากต่างกันต่างที่อยู่เมื่อวานอาตาเมื่ออ

กต่ายต่ายามตายแก่ชาวโปเดปิดตัวโปดนาโปเกุนโบดตะยูดีตอาใแม่สาวสาวอตะยูาสตีเราโอดูนลเราาษาราวดแต่งนกูเบียวโอนีสตี้ยาจะมาแต่งแต่งกันอาทีเราเล็กูก็ จะไปีดูชนมันทนลยงาต่นมแทนมานำเลยปุ๋ยมันแทนแตยใาจะไปแทนกิะะต่ชีนอะที่นโ้อเธอข้บาเออนอนะปีนี้ไม่โวดีโชคหอนอันนงอันเนี้ยัาบังาลอันนังกัน เนี่ยจชคดีทุกวันเลยนองสางน้องไว้ให้ได้ยทองเรื่องงานน้องชาวนาเดกก็มาเที่ยวงานกันดีวิ่งตปุยปันดินดันไถ่ก็ทำรวิทองลีบอนชิวบอชิวบันนี่บันโด้เนรีเนดีทำให้เด็กกอลอนเดมบงเนลลักเชลับสลาตัวน้องตาตาน่ากัง နေဒီအဒီတုမိတုမဂိတောင်းဂံပိမပိတနာကရဏိတောဟောသံဝနေလောတိရဝေနဒီဝယောဇောဝနာထေသေငိလောဒောသံဝနေဒီမဝံခေငိဂျောတက္ကောဟိနောခေငိဂျောသံအေနောသောတေအေဒီအန်ဂုဇန်ဂိုတု Oh, Nadi Tau Ta Meshubo, Nadi Tau Ta Meshubo Jauh Tau Ta Ghe Ma Sa Bo Pha Tau Ta Ghe Pane Tih La Tau Ta Ghe Kamon Tau Hi Aju Tsu Shubo Na Nadi Nadi Mani Wa Ke Ved Pani Wa Tsu Shubo Tau Ki Ami Lapa Nando Tau Tau Kewala Masai Na Abah mami nak mama bang sebab semang, banyak nanti lagi walaupun kau bawa dengan, lantam laylat danau dan hidup di cobaan dan, tambah kita dapatlah say, oh adi oh.

Jangan we don't know. It doesn't mean that we I'm not concerned

you mm -hmm. Come hey, you.